แต่ว่าถ้าไม่ล้างก็ได้นะครับของผมนี่ไม่ล้างมันเลยมาลองให้ดูเลยนะฮะ นี่นะเห็นไหมเงาดำดูใหม่ขึ้นมาทันทีนะครับห้องเครื่องเรานะเออ เห็นไหม เงาเลยนะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้นะครับเรามีสเปรย์เคลือบเงาจากทาง Cotora นะครับมาได้ลองดูนะท่านผู้ชมนะตัวนี้เป็นสเปรย์เคลือบเงานะครับเคลือบได้ทั้งพลาสติกคอนโซลยางแล้วก็รถยนต์นะฮะเป็นห้องโครงห้องเครื่องอะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะเคลือบได้นะท่านผู้ชมนะตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ work เลยนะท่านผู้ชมนะราคาตัวนี้เนี่ยไม่เกินสองร้อยบาทนะครับท่านผู้ชมนะเขาบอกว่านำเข้าจาก สูตรผสมจากเยอรมนีนะท่านผู้ชมนะไม่ได้นำเข้าเป็นสูตรผสมจากเยอรมนีนะช่วยป้องกันหนูนะฮะนะแล้วก็สุนัขฉี่ได้ด้วยนะครับวิธีการง่ายๆวิธีการใช้ก็คือพ่นลงไปนะครับท่านผู้ชมนะในส่วนของยางนะครับห้องเครื่องนะฮะแบบนี้เลยแล้วก็ คอนโซลต่างๆนะครับเคลือบได้นะแล้วก็ผลิตโดยนะฮะบริษัท Cotora จำกัดนะตรงนี้นะครับอืม เนาะท่านผู้ชมเนาะนี่ก็มีมาตรฐานของเขาอยู่นะครับท่านผู้ชมเนาะ non ซี เอฟ ซี นี่ไม่ทำลายชั้นโอโซนนะ แล้วก็เอ่อไม่สามารถติดไฟได้นะ flammable นะท่านผู้ชมนะตัวนี้นะครับแล้วก็มีมาตรฐาน ตัวนี้อีกอันหนึ่งนะครับแล้วก็รีไซเคิลได้นะครับสำหรับเจ้าตัวกระป๋องตัวนี้นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองกันเลยนะครับอืมขั้นแรกวิธีการใช้งานก็คือนะครับให้เราทำการนะครับหักหัวมันขึ้นมาแบบนี้ก่อนหักหัวขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมอ่าจากนั้นก็ดันนะเห็นไหมดันดันไอ้ตรงสีขาวสลักมันนะไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับนี่มันก็จะพร้อมที่จะฉีดได้ถ้าเราไม่ดันปุ๊บมันจะฉีดไม่ออกนะเห็นไหมจะกดไม่ได้นะครับ นี่แต่ถ้าเราดันไปแล้วปุ๊บมันจะกดได้นี่เห็นไหมอ่าโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองกันเลยนะครับ อ่าขั้นแรกก็รอให้เครื่องยนต์มันเย็นก่อนนะอันนี้ผมจะลองกับเอ่อเจ้าตัวเครื่อง เครื่องยนต์นะฮะห้องเครื่องนะฮะเออจะลองกับห้องเครื่องนะอันนี้ก็จะเห็นว่ามันมีคราบอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะลองให้ดูเลยนะครับ ลองเป็นอ่ากล่องก่อนนะตรงนี้พยายามอย่าโดนอย่าโดนกล่องไฟนะท่านผู้ชมนะอย่าให้มันโดนจังๆนะครับอันนี้เป็นกรองนะท่านผู้ชมนะผมจะลองดูฉีดไกลๆนะครับประมาณสิบห้าเซนถึงยี่สิบเซนนะ ฉีดไกลๆนะครับ ถามว่าพ่นยาวได้เลยไหมพ่นยาวได้นะครับท่านผู้ชม ดูนะนี่ผมจะลอง พ่นไกลๆนะครับไม่ต้องพ่นไกลมาก แล้วก็แนะนำให้ใส่แมสนะครับเวลาเราพ่นอะไรพวกนี้นะท่านผู้ชมจะเห็นแบบคอนโซลมันจะเริ่มดำเลยนะอันนี้ไม่จำเป็นต้องล้างนะครับไม่ต้องไม่จำเป็นต้องล้างห้องเครื่องก่อนนะ ฉีดได้เลยนะแต่ถ้าล้างได้ก็ดีนะครับล้างได้ก็ดีนะแนะนำให้ล้างก่อนแต่ว่าถ้าไม่ล้างก็ได้นะครับของผมนี่ไม่ล้างมันเลยมาลองให้ดูเลยนะฮะ นี่นะ นี่ดำๆตรงนี้นะเห็นไหมเอ ขาวๆตรงนี้เป็นเป็นคราบนี่เห็นไหมออกเลยนะท่านผู้ชม คือมันเคลือบลงไปเคลือบนะ เคลือบฝุ่นเคลือบฝุ่นอะไรพวกนี้นะครับ อืม เห็นไหมเริ่มใหม่แล้วนะ พยายามฉีดไกลๆนะครับอย่าไปฉีดจี้นะ เขย่าได้นะครับเขย่าได้ แล้วก็ตรงแบตนี่พยายามอย่าไปโดนนะอันนี้กล่องไฟผมจะฉีดแบบ มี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 เฉียงเฉียงนิดนึงครับท่านผู้ชมนะอย่าพยายามอย่าให้มันโดนโดนตรงมาก อืม โอเคพยายามมาให้รถมัน เย็นก่อนนะท่านผู้ชมนะถ้าเราวิ่งมานะครับให้รถมันเย็นก่อน ฉีดไกลๆนะครับอย่าพยายามอย่าให้โดนตรงๆ นี่คอนโซลใหม่กิ๊กเลยนะฮะ พยายามใส่แว่นใส่อะไรไว้ด้วยนะครับ อย่าให้ตาโดนตรงๆนะ นี่คอนโซลต่างๆเงาเลยนะครับ อันนี้เคลือบยางได้ด้วยนะตัวนี้นะฮะ อ่าเป็นไง โอเค เห็นไหมทีนี้ผมก็จะเคลือบอ่าพวกนี้อีกนะครับคอนโซลด้านบน โอเค นี่รอให้ควันมันออกหายหมดก่อนนะครับนี่นะฮะท่านผู้ชมนะเห็นไหม เห็นความแตกต่างไหมคนดูนี่คือแบบ ก่อนหน้านั้นนี่มีฝุ่นมีอะไรเยอะเลยนะแบบคือแบบไม่ได้ล้างเลยอันนี้ผมไม่ได้ล้างเลยนะครับท่านผู้ชมเอาที่แบตนี่ผมจะไม่ไม่ไม่ฉีดนะที่จริงมันพ่นได้นะครับแต่ผมก็ไม่ฉีดนะครับไม่แนะนำนะฮะท่านผู้ชมนะเออแต่ที่จริงมันทำได้นะครับอันนี้เราก็พ่นอ่าอย่าพยายามอย่าพ่นใกล้มากนะพ่นไกลๆหน่อยนะครับอืมเนาะก็ มันจะสะอาดขึ้นมามันจะเป็นเงาดำกิ๊บเลยนะท่านผู้ชมนี่เห็นไหมเงาดำหมดเลยนะครับเออ นะฮะก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะนี่ เห็นไหมเงาดำดูใหม่ขึ้นมาทันทีนะครับ ห้องเครื่องเรานะเออ ถือว่าโอเคเลยนะครับ อืมถือว่าใช้ได้อ่ะทีนี้เราจะย้ายไปมุมอื่นบ้างนะฮะ นี่นะฮะมันมีมุมดำเงาดำท้ายรถผมอยู่นะครับ แต่ผมจะ นี่นะฮะมันมีในส่วนของเอ่อ คราบด้านหลังอยู่นะฮะเดี๋ยวผมจะลองฉีดเข้าไปนะครับ เป็นไง ฉีดไปไกลๆเลยนะฮะ นี่นะฮะเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวรอมันแห้งก็ได้ สิบถึงสิบห้านาทีแต่ที่จริงฉีดไปปุ๊บมันแห้งเลยนะ อ่ะทีนี้มาที่ล้อยางบ้างนะครับนี่ผมจะลองดูนะมาที่ล้อยางบ้างพ่นดูเลยนะครับ ที่จริงยางมันเคลือบมาระดับหนึ่งแล้วเนาะ นี่ผมจะเคลือบต่ออีก ฉีดลงไปอย่างนี้เลยไม่ต้องถูนะฉีดลงไปได้เลย อืม เห็นไหม เงาเลยนะ แม็กก็ฉีดได้นะครับแม็ก อืม เรียบร้อย กิฟ เป็นไงอ่าใช้ได้นะฮะ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวสเปรย์เคลือบเงานะครับยี่ห้อ Cotora นะท่านผู้ชมตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะมีอ่าห้าร้อยขนาดห้าร้อยมิลลิลิตรนะตัวนี้ก็ราคาไม่เกินสองร้อยบาทหนึ่งกระป๋องนะหนึ่งกระป๋องก็ใช้ได้คันหนึ่งพอดีนะครับ เนาะอ่าอันนี้พ่นห้องเครื่องนี่ก็น่าจะครึ่งกระป๋องแล้วนะครับก็ไปลองซื้อกันมาได้นะลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะ มีบริการเก็บเงินปลายทางแล้วว่ากดไปที่ตะกร้ามุมล่างสีเหลืองมีบริการเก็บเงินปลายทางเช่นเดียวกันนะครับไปซื้อกันมาได้เนาะสำหรับวันนี้วิโก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า